ตัดสินใจลาออกจากราชการครูแล้วนะครับสำหรับนักร้องสาวเสียงดีอย่างอันพิไลพรครับ เจ้าของบทเพลงถิ่มน้องสา อย่าหัวซา อย่างลึก และเพลงโด่งดังสุดๆครับ อย่างเพลงเป็นยั่งบุญของน้อง ที่มียอดผู้เข้าชมถึง สิบเอ็ด ล้านวิวแล้ว โดยอันพิไลพรครับได้โพสต์ข้อความระบุไว้ว่า สิ้นสุดการเป็นครู อาชีพที่อยากทำ จากที่เป็นมาเกือบ สอง ปี วันนี้ตัดสินใจลาออกเพราะอะไรเพราะก่อนบรรจุเราคิดว่าเราจะทำงานสองอย่างได้แบบลงตัว เป็นครูมีวันหยุด มีปิดเทอม เราจะเอาเวลานั้นมาทำเพลงได้เสาร์และอาทิตย์ เราก็อัดเพลงได้สบายมาก แต่พอเอาเข้าจริง การเป็นครู การอยู่ในองค์กรไม่ได้ง่าย ครูไม่ได้มีหน้าที่แค่สอน สอนอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้ว สอนป หนึ่งพูดทั้งวัน ต้องคอยดูเด็ก ติดไข้กับเด็ก และเราก็ป่วยทุกเดือนเลยอย่าได้พูดถึงเสียงและแรงที่จะเอามาร้องเพลง ไม่มีหรอก งานอื่นๆอีกมากมายที่เข้ามา โอ้ เสาร์อาทิตย์ แทบไม่ได้หยุด พอหยุดเราก็อยากนอนเปื่อยๆ เพราะมันหายากนะ วันหยุดนะ เราทำงานสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ เลยทบทวนตัวเอง อะไรที่เราอยากทำมากที่สุด มีความสุขกับการได้ใช้ชีวิต มีเวลาให้กับตัวเอง ครอบครัว ซึ่งใช่ คือเรากลับมาร้องเพลงคือคำตอบที่เราเลือก หลายๆคนก็บอกมันไม่มั่นคง จะทำได้อีกกี่ปี แก่มาจะเลี้ยงตัวเองยังไง ซึ่งเราไม่รู้อนาคตถึงตอนแก่หรอก เรารู้แค่ว่า ตอนนี้เราจะตั้งใจทำเพลง ตั้งใจร้องเพลง เราจะเก็บตังค์ไว้ใช้ตอนแก่ให้ได้แค่นั้นเลย สุดท้าย เราไม่ได้มองว่าการเป็นข้าราชการไม่ดี เพราะคนเราชอบและทางเลือกไม่เหมือนกันเราแค่เลือกสิ่งที่เราอยากทำมากที่สุด ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเรานะ เราจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดเลย ขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ในวงการเพลง ช่วยเมตตาเด็กคนนี้ด้วยนะคะ